ครับวิธีการใช้งาน MG Maxus ไนน์ นะครับ มีแค่กุญแจนะ แล้วเราก็เดินขึ้นรถได้เลย ไม่มีปุ่ม start นะครับ ขึ้นมาปุ๊บแอร์ติดเลยนะครับ คือเขาจะมีเซ็นเซอร์แบบเช็คว่าเราขึ้นมาอยู่บนรถนะครับ ตอนนี้ก็คือเหยียบเบรกนะครับ ก็พร้อมละพวงมาลัยใช้งานได้เลย เราก็สามารถเข้าเกียร์ พี อาร์ เอ็น ดี ตรงนี้ได้นะครับ เป็นก้านนะครับ พร้อมออกตัวได้เลย ใช้งานง่ายมากนะครับ คือผมว่าเขาออกแบบมาให้แบบว่าเป็นรถ เอ็ม พี วี คันใหญ่ก็จริง แต่เราสามารถใช้งานได้มือใหม่ใช้ได้นะครับ หรือผู้หญิงแม่บ้านนะครับ ตอนนี้จะขับรถไปรับลูกนะครับ ครอบครัวใหญ่เนี่ยเราสามารถขับได้เลย ผมว่าขับง่ายใช้ง่าย เข้าใจมันง่ายมากนะครับ ครับ นี่ก็จะเป็นการทดสอบขับตัว เอ็ม พี วี ไฟฟ้า Maxus ไนน์ นะครับ จากกรุงเทพไปที่เขาใหญ่นะครับ ก็ตอนนี้ก็จะเป็นการเดินทางนะครับใช้งานจริงเนาะ จากจุดจุดชาร์จจุดแรกนะครับ ก็คือที่กรุงเทพยิงตรงไปที่เขาใหญ่เลยนะครับ ก็ตอนนี้โดยรวมนะผมขับขี่มาเกือบประมาณสัก ห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ สิ่งที่สัมผัสได้ก็คือในเรื่องของพละกำลังนะครับของตัวรถเนี่ย ตัวมอเตอร์เนี่ยค่อนข้างให้กำลังที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรเนี่ยถือว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์การใช้งานครับ เพราะว่าวันนี้เราไม่ได้นั่งนั่งกันแค่สองคนนะ เรามีผู้โดยสารมาด้วยนะครับ ครบทุกตำแหน่งที่นั่งนะครับ รถก็ยังทำอัตราเร่งได้ค่อนข้างดีนะครับ มีการตอบสนองฉับไวมากนะครับ ด้วยน้ำหนักแล้วก็พิกัดรถขนาดนี้เนี่ย ผมว่าตอบโจทย์มากนะครับ มอเตอร์ก็ไม่ได้มีเสียงดังนะครับ คือเป็นรุ่นรุ่นใหม่ที่เขาพัฒนามาเนี่ย มันค่อนข้างจะมีเสียงที่ค่อนข้างเงียบมากนะครับ อัตราเร่งหรือการจูนรถมาผมว่ามัน smooth มากขึ้นเยอะเลยนะครับ ในส่วนของช่วงล่างเนี่ย ผมว่ามันมีความนุ่มนวลนะครับ นั่งสบายเนาะ โดยเฉพาะเวลาที่เราผ่านในทางที่ขรุขระหรือรอยรอยต่อรอยประถนนเนี่ย ถนนคอนกรีตเนี่ยก็ค่อนข้างนุ่มนวลเนาะ ไม่ไม่รู้สึกกระเทือนอะไรมากนะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของถนนยางมะตอยหรือว่าถนนที่มี curve มีลอนเนี่ย อาจจะมีอาการโยกโยนนะครับบ้าง แต่ก็ไม่ได้ถึงกับเสียการทรงตัวหรือทำให้เรารู้สึกอันตรายนะ ก็คือยังขับขี่ได้ปกตินะครับ ปลอดภัยเนาะ ก็วันนี้เราก็จะเดินทางกันยาวๆนะครับ เพื่อทดสอบสมรรถนะกัน นี่ก็จะเป็นการลงเนินเนาะ ตัวรถเนี่ยจะมีระบบ เคอร์ก็คือการ regen คืนพลังงานแล้วก็หน่วงนะครับ สามระดับ ก็ช่วยช่วยได้เยอะในส่วนของการที่ชะลอความเร็วหรือว่าเบรกนะครับ พร้อมกับการคืนไฟกลับมาที่แบตเตอรี่ด้วยนะครับ เนี่ยครับช่วงล่างก็ค่อนข้างนิ่งเลยนะครับ ด้วยความที่ตัวรถใหญ่นะ แต่ว่ามันขับสบาย ถ้าเกิดใครใช้เดินทางไกลๆนะครับผมว่าตอบโจทย์ ครอบครัวได้เลยนะครับ นี่ครับความเร็วเราระดับร้อยกว่าเนี่ย ก็ยังนิ่งนะครับ การขึ้นของความเร็วจากความเร็วต่ำๆขึ้นมาความเร็ว หนึ่งร้อยยี่สิบ เนี่ย ใช้เวลาไม่นานแป๊บเดียวเอง นะครับ ขึ้นมาแบบ เนียนๆไร้รอยต่อ smooth มากนะครับ นี่ครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ผมว่าตอบโจทย์ ตอบโจทย์มากๆในส่วนของใครที่ ใช้งานอยากมีความนั่งสบาย แล้วก็มีผู้โดยสาร เยอะนะครับ หรือมีครอบครัวขนาดใหญ่ หรือเป็น กลุ่มที่ต้องการความสะดวกสบายเนี่ยผมว่าตอบโจทย์เลยนะครับ